อดีตหลวงพ่ออลงกตได้ให้ปากคำกับตำรวจว่า เดิมชื่อนายเกรียงไกรเพชรแก้ว ชื่อเล่นจอร์จเป็นชาวจังหวัดขอนแก่น เกิดเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยสาม เรียนที่โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย เคยเล่นฟุตบอลจนติดทีมเยาวชนจังหวัดแต่ไปไม่ถึงฝัน ก่อนไปเรียนต่อที่เกษตรบ้านกลาง หรือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาพิษณุโลก แต่ไม่จบ ระหว่างนั้นได้ขึ้นทะเบียนทหารกองเกินไว้ที่ขอนแก่น แต่ไม่ได้ไปเกณฑ์ทหาร เนื่องจากช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ได้หนีไปทำงานที่มาเลเซีย ผ่านช่องทางธรรมชาติ ช่วงนี้เขาอ้างว่าทำงานเป็นคนเขียนแบบสร้างตึกปิโตรนาสอันโด่งดัง ทั้งที่ดูตามไทม์ไลน์แล้ว แทบเป็นไปไม่ได้ อีกทั้งสถาปนิกคนออกแบบตึกตัวจริงคือ เซซ่าเปลี สถาปนิกระดับโลกชาวอาร์เจนตินาอเมริกัน ต่อมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เดินทางกลับเข้าไทย พร้อมกับคณะผู้แสวงบุญ เพื่อมาศึกษาธรรมะ ก่อนซึ้งในรสพระธรรมจนตัดสินใจเข้าสู่ร่มกาสาวพัส เมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคมปีเดียวกัน ที่วัดลำนารายจังหวัดลพบุรี ต่อมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ย้ายมาอยู่ที่วัดพระบาทน้ำพุ โดยปลอมเอกสารสวมชื่อนายอลงกตพลมุก ซึ่งเป็นชื่อของเพื่อนรักสมัยเรียนที่ขอนแก่น เพื่ออำพรางตัวคดีหนีทหาร เขาให้เหตุผลว่าชอบชื่อนี้โดยที่เจ้าของตัวจริงไม่ทราบว่าถูกสวมรอย ส่วนรายละเอียดของใบสุทธิที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงนั้น เขายอมรับว่าเป็นผู้เขียนขึ้นเองทั้งหมด เช่นเดียวกับแต่งเรื่องว่าจบมัธยมปลายจากโรงเรียนเทพศิรินทร์ จบปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และจบปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยแห่งชาติออสเตรเลีย